โอ้ โอ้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 ยโอ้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 ย ดูบ่เนาะดูซิดูซิมีไหมอ้าวนั่นไงครับโอ้ เข่าอีหลีพี่น้องชะโดครับชะโดเป็นจังไดเนาะบัดนี้โอ้ เอาแล้วอยู่บ่ สุดยอดครับรอเลยบัดนี้ สุดยอดครับหมานหมานหมาน ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับตอนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับอาวทิดเซกสเตชันครับพี่น้องครับ เอาแล้วครับเริ่มแล้วมานี่ครับเริ่มแล้วนะครับมานี่ บ่อบ่อเล็กๆครับบ่อธรรมชาติครับวันนี้ครับนะฮะทางบ้านหวายนะครับตำบลภูเงินอำเภอศรีรภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องมาครับโอ้มันต้องขออภัยเช่นเออต้องขออภัย เอฟ ซี นะครับกล้องมันตั้งในฟังนี่พี่น้อง มันยังขำไปเพราะใดพี่น้องเอ้ยมันอาจจะย้อนแสงนิดนึงพี่น้องเอ้ยนะครับก็ขออภัยไปก่อนนะครับเพราะว่าอาจจะมืดนิดนึงนะครับ เอาครับมีอะไรฝั่งโน้นมีเฮแล้วมีเฮแล้ว นะครับเบิ่งไปน้ำกันครับวันนี้นะครับบ่อธรรมชาตินะครับวันนี้นะครับอัตราเข้าไปวันนี้นะครับแพร่สามร้อยนะครับฟังสองร้อยครับวันนี้ นะครับคอยเบิ่งคอยชมน้ำกัน นะครับตอนนี้แนมก่อนมาแนมหาปลาก่อนครับ <laughs> ไปดูแหแรกนะฮะอันไหนจะขึ้นนะครับพี่น้องนะครับ โอ้โหเสี้ยนแหหน่อยไปอยู่กลางเกาะตัวนี้ไง <laughs> นี่ครับมีเกาะกลางเสี้ยนหน่อยกันพูดนึงครับพี่น้องนะครับ เอาละครับสะดุ้งฟังพุ่นครับพี่น้อง เอาแล้วครับ สะดุ้งฟังพุ่นติดแล้วครับปลาไรเอ่ยนะครับดินตามตามเลยพี่น้องนะครับ เอาแล้วมองไม่เห็นนะครับบังครับพี่น้องฮะโอ้ อ่อนสะบัดตามตามเลย น่าจะได้เอาละพี่น้องนะครับเขาละเรียบร้อยตักแล้วเรียบร้อยนะครับ ตามข้อมูลน่าจะมีปลาข้าวนะฮะวันนี้นะข้อมูลน่าจะมีโอ้แหหน่อยเพิ่นนี่มันก็แน่นอนแต่วันนี้มันได้เกาะอยู่ผู้เดียวเลยนี่ไหม เออ นะครับเสี้ยนหน่อย เขาว่าเสี้ยนหน่อยอ้าวเนี่ยสะดุ้งเขาแล้วพี่น้องนะครับ อ่า ก็อาจจะว่าคึกคักแค่ห้าเหมือนป่าปล่อยนะพี่น้องเด้อบัวธรรมชาตินะครับต้องเข้าใจนิดนึงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ <laughs> อ่า เมืองบรรยากาศโดยร่วมไปน้ำกันแล้วกันครับวันนี้นะครับนะฮะทางบ้านบ้านหวายนะครับตำบลผู้โอ้ ทางบนก็แตกสวดเลยเนาะทางบนเนาะ บนครับฟังทางบนครับปลาแตกสวดเลยครับพี่น้องครับ โดดออกซาซ่าเลยพี่น้อง เอาครับพี่น้องครับปลาบอนขึ้นต้นหาเลยเลยครับเอาท่านบ่เนี่ยวันท่านบ่น้อยพ่อเนาะเอาไหมจวดจ้าดฟาดเบิ่มเอา เอาย่อยท่านครับฟังหันบอนขึ้น บั้มเลยครับพี่น้อง อ่าเขาบ่นอท่านบ่นอนะครับ โอ้ยเต้นออกทางคุณครับเบิ่นเลย เอ้ครับท่านที่น่าจะเป็นตองกายครับพี่น้องนะครับเสี้ยนแหท่านนี่ นะครับตองกายเข่าครับพี่น้องนะครับ อ่าครับเริ่มเห็นตัวปลาแล้วป่ะพี่น้องเริ่มเห็นปลาบินแล้วนะครับอ่าโดดหลายแล้วป่ะนี่ นะครับคอยเบิ่งคอยชมไป นะครับ เอาครับพุ่นครับป้อนครับดึงแล้วครับพี่น้องข้าวครับเดี๋ยวกินข้าวมาข้าวพี่น้อง เบิ่งเพ่พุ่นครับ เอาแล้วเอาแล้วครับเสือสีน้ำเงินนะครับ โอ้ต้องขออภัยพี่น้องบอกเลยว่ามันภาพมันย้อนเสียงพี่น้องครับมันตั้งกล้องได้ฟังเดียวอีหลีนะครับ ทางคนขามไปบ่ได้เลยนะครับทางตะวันออกนะครับ ดูครับอยู่บ่นอได้บ่นอ เบี้ยวเบี้ยวว่าข้าวนี่พี่น้องนะครับ ดูซิดูซิ นะครับ คอยดูคอยชมแหละครับจะเป็นข้าวอย่างที่บอกหรือเปล่านะครับท่านนี้ละนะครับกำลังปลดนะครับพี่น้อง นะครับ โอ้สีแมนนี่แหละพี่น้อง โอ้แมนแมนนี่หลีครับนานไงขึ้นมาแล้วพี่ข้าวนะ พี่ขาวพี่ขาวหนึ่งตัวแล้วนะครับนี่แหละครับเสน่ห์ธรรมชาติครับพี่น้องเจอปลาธรรมชาติแบบนี้ละนะครับ เอาแล้วเอาแล้วเอา ดูชมกันต่อไปพี่น้องครับ โอ้เบิ้งท่านนี่ครับดูกันนะเสือเขียวๆในปลาอย่างน้อนี่เนาะ ดูครับดูครับปลาอะไรเอ่ยโอ้เห็นตาหลัง ไม่เห็นตัวปลาทำพี่น้องเอ้ยนะครับ <laughs> เออ เอา เบิ่งกันไปครับพี่น้องนะครับรุ่นกันยาวๆมวนๆไปน้ำกันมานี่ครับกินเขาปลานะครับนี่หนึ่งท่านด้านหน้านี่เขาอยู่ครับนี่ครับ อ่า อุ้ยอะไรเนี่ยเบิ่งครับเบิ่งท่านนี้ครับพี่น้องเสือดำๆนะครับปลาอะไรโอ้ตองกายครับพี่น้อง ตองกายตองกายเขาเลี้ยวครับนั่นแหละครับกำลังปลดพี่น้องเอ้ยนะครับหันหน้ามาพอดีเลยนะครับ เริ่มเขาเริ่มเขาแล้วพี่น้องนะครับ รุ่นแบบใจเย็นๆพี่น้องวันนี้นะครับ ไปแบบเบาๆนิ่มๆนะวันนี้นะนะครับ <laughs> อ่ายังไม่เห็นตัวพี่น้องแต่กำลังปลดแล้วครับเดี๋ยวจะพาเบิ่งตัวปลาตองกายแล้วกันนะครับสำหรับบ่อนี่น้องนี่นะครับ อ่านี่แหเขียวนั่นน่ะคุณพ่อเสือเขียวนะครับเข่าคือกันพี่น้องนะครับเป็นตองกายคือกันครับ แต่ตัวเบิ่งไงตัวตัวไงอยู่ข้างหลังครับเดี๋ยวพาเบิ่งครับ อ่า ตอนนี้กำลังปลดกำลังเกี่ยอยู่นั่นเด้โอ้ดึงเลี้ยวขึ้นมาแล้วโอ้ยเก็บบ่ทันพี่น้องนะครับ อ่ะชมกันต่อพี่น้องเลยนะครับ เบิ้งสะดุ้งก็นี่กำลังที่ดึงนี่ครับสะดุ้งเป็นยังไงเนาะสะดุ้งนี่เนาะ งัดขึ้นมาแล้วงัดขึ้นมาแล้วนะ ดีนตามตามแม่แม่เอ้ยนะครับ เอาครับบอนต้นหนาว่าหันน้องวานมันก็ท่านบ่เอา เออ บอนใส่คักใส่แหน่โพดว่าหันก็ได้ เออสิท่านบ่บูนะครับนะ รุ่นชมระบาดเนี่ยปลาบอนหลายอยู่ที่พี่น้องนะครับแต่ว่าบอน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 ถืออยู่นะครับ ผมเป็นน้ำสิเลิกอยู่บ่อนนะครับว่าน้ำเลิกแน่อยู่ที่พี่น้องนะครับตามข้อมูลนะครับ เอารุ่นแหนี่แล้วกันครับว่าหันบอนกันตั้งหางเลย นะครับ สิติดบ่ติดถึกบ่ถึกนะครับ โอ้ โอ้โอ้โอ้ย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 อยู่บ่เนาะ เอาล่ะครับ ไอ้ขาวมาครับพี่ขาวมาอีกแล้ว ข้าวหรือดู เบิ่งกันนะครับโอ้โห เบิ่งกันครับเป็นอะไรโอ้เป็นข้าวอยู่ดอกครับปลาข้าวครับพี่น้อง โอ้ยหางเยื่อบาบเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ โอ้ยกระโดดดงเลย โอ้ครับอ๋อเด็ดเด็ดเด็ดครับสุดยอดพี่ข้าวมาอีกแล้ว โอ้โหครับพี่น้องครับ นี่แหละครับความมันนั้นเป็นทังทีแหละครับหมายธรรมชาติพี่น้องนะครับ เอ่อ มันอาจจะมีไม่เยอะนะครับแต่ว่าก็มันนะพี่น้องนะ นะครับยังไม่เห็นตัวพี่น้องตั้งใจเติบพี่ดอกนะครับ อ้าว รุ่นไปพี่น้องครับผมว่าต้องมีอีกแล้วครับพวกปลาข้าวปลาชะโดนะครับตองไก่ นะครับ มวลมวลแบบธรรมชาติธรรมชาติแหละครับวันนี้ครับ เสียนตัวบ่เนาะเสียนตัวบ่เนาะใส่อันนั้นก้อนสนอใส่กระสังก้อนสนอ อ้าวลงกระสังแล้วพี่น้องโอ้เห็นตัวซ้ำพี่น้องเอ้ยเห็นแต่มันโดดแล้วครับ <laughs> อ้าวคุณละช่วงท้ายๆพาเบิ่งตัวมันกันละกันนะครับพี่น้องครับนะฮะ เอาครับเห็นแต่หลังไวๆพี่น้องท่านนั่นอะไรอย่างน้อนั่นน้อ โอ้ยเอาแล้วครับปลาไรดูก่อนพี่น้องเอ๋ย เหมือนจะเป็นตองกายพี่น้องนะครับนั่นแม่นนี่ดอกครับตองกายพี่น้องปลาตองกายเขาเลี้ยวพี่น้องท่านนั้น รอบก้อนก็ได้ปลาข้าวพี่น้องเอ้ยรอบนี้เขาตองกายโอ้ วาบวาบเลยพี่น้องนะครับ โอ้ตัวงามตัวงามตัวไงพี่น้องเอ้ย นะฮะ เริ่มมวนแล้วพี่น้องเอ้ยบัน เอาเอาสะดุ้งทั้งคนขาดซ้ำพี่น้องโอ้ยกำลังจะหันกล่องไปหาอยู่ นะครับโอ้ยเสียดายช็อตว่างันนี่เนาะ อ่าเอาเอาปลาตองขึ้นก่อนละกันครับพี่น้องนะครับ โอ้ เรียบร้อยเขากระซังแล้วพี่น้องอ่าลุยกันต่อ เอาครับเบิ้งแหคุณพ่อเนี่ยเบิ้งกันนะนะครับ แววแววว่าน่าจะมีนะแววแววนะพี่น้อง เบิ้งกันนะเบิ้งกันนะอยู่บ่ อยู่บ่น้อน้อมีบ่น้อน้อลุ้นไปน้ำกันครับ เอาละครับดูครับพี่น้องนะครับ เอา เบิ้งคุณพ่อท่านได้ขึ้นอยู่ครับตอนนี้ปลาข้าวขึ้นทั้งครับทั้งครั้งครับคนหนึ่งครับเบิ้งกันนะมีบ่ มีบ่น้อ ยกแล้วยกแล้วยกแล้วนะครับ ดูซิดูซิมีไหมอ้าวนั่นไงครับโอ้ เข่าอีหลีพี่น้องชะโดครับชะโด โอ้โห บ่ผิดหวังครับพี่น้องครับ โฟกัสที่คุณพ่อเลยว่าหันนี่ครับเป็นตะเข่าขาเข่าเนี่ยแม่ปลาแม่เข่าอีหลีพี่น้องชะโดใหญ่ นะครับ โอ้อะ ไปดูพี่ขาวนะฮะแวบๆขึ้นทั้งฟังพี่น้องนะครับปูน อ่านครับทางฟังนั่นครับพี่ข้าวเขาพี่น้องนะครับ
ปลาข้าวเข่าถุงแล้วยกให้เบิ้งแหน่ปลาข้าวน่ะ สามโลวะ
อ่า เอาละครับ บรรยากาศม่วนๆแบบธรรมชาติครับพี่น้องวันนี้ครับมา สนุกสนานกันไปนะครับพี่น้อง ทางผู้จัดบอกว่ามื้อนี้บ่ได้เอาหยังหลายครับพี่น้องเอาแค่ทุนคืนพอนะครับนะครับให้พี่ให้น้องได้มาหาอยู่หากินน้ำกันนะครับมื้อนี้ครับเบิ่งครับพี่น้องนะครับอ้าใส่ถุงใส่ห่อแล้ว โอ้โห ไปแล้วครับไปแล้วครับ เอา ชมบักลาหน่อยมั้งนะลี่เล่าอะไรหน่อยวันแหไปไหนเอา เอาเกียร์ได้เท่าเรียกเบิ้งกันนะ ไปแล้วครับสามสองหนึ่งจวดจาดฟาดเบิ้มไปแล้วเอ้ยเสียนหน่อยวันนี้ครับมามวนน้ำ น้ำพอใหญ่นะ <laughs> มีชูชีพพี่น้องชูชีพว่างอยู่ซื้อบ่ใช่ <laughs> อ่าอยู่ในการดูแลของผู้หลักผู้ใหญ่ครับไม่มีปัญหานะครับน้องๆน้องๆครับ ลูกหลานนะครับมาหาอยู่หากินน้ำกันละมันนี่นะครับ เอาเบิ้งไปอีกขึ้นนะบ้านเนี่ยทางไหนสิขึ้นน้อ เบิ้งเหียเสือแดงครับพี่น้องเป็นจังไดน้อนี่น้อ รุ่นเขาบ่น้อรอบนี้น้อ เอาครับดูครับดูครับมีบ่มีบ่
ฟังนั่นฟังนั่น เออบ้านแล้วเอาแต่แม่นั่น
สิรุ่นเขาบ่น้อรอบนี้น้อ
นั่นเนี่ย
เอาเอาดึงมาแล้วครับพี่น้องดึงขึ้นมาแล้วครับรุ่นครับรุ่นครับมีไหมมีไหม
ยังว่าว่างไป
อ้าวไม่มีจ้อยพี่น้องนะครับ
มันมาเนี่ย
เอา โอ้ย เจ้าละครับ อืม เอาได้บาทข้าเจ้า ดึงขึ้นมากแล้วครับพี่น้องนะครับตอนตอนดึงไม่เห็นครับพี่น้อง โอ้ยนี่ครับปลาข้าวเขาอีกแล้วพี่น้องเออ
ปลาน้อยเอายังปลาข้อ
อ่าเอาเบื้องตามันก็น่ะปกติบ่ <laughs> อ่านี่แหละครับอุ้ยว่ะเง่าอาดลาพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับปลาข้าวนะครับพี่คราวนะฮะวันนี้หลายตัวแล้วครับขึ้นสี่ตัวแล้วมั้งเท่าที่จำได้เห็นได้นะครับ สามสี่ตัวแล้วนะครับอ่าเอาละครับเบิ่งไปครับพี่น้องนะครับ ว่าสิได้มันได้ยังไงศิลปะก็ได้นะครับเออ วานลอยๆเอาถ้าปรากฏปลากระแยงไหม ว่าเดี๋ยวเขาจะได้ปลาข้าวพะนะพี่น้องเอ้ยนะครับสุดยอดเลย นะครับ เบิ่งสองตาหลานนี่ก็น่าเป็นจังไดเนี่ยเอ้า เอาของกันเราแหก็ได้ว่านของกันอยู่นั่น <laughs> เออตากับหลานนี่สิได้ขากันอยู่ข่อยว่าจักหน่อยนี่ <laughs> เอออะไรครับมวนมวนนะครับเออพ่อไงก็สอนหลานนะครับหลานก็ฟังพ่อไงมาบุนะครับ <laughs> เออ <laughs> เอาเนี่ยเฮียซ้ำโอ้ยยังก็สิได้นะครับ อ่าบรรยากาศน่ารักน่ารักนะฮะตากับหลานนะครับ หยอกกันไปหยอกกันมาอย่างนี้แหละนะครับ <laughs> เอามันกันนะเอาวานมันกันนะเอา เฮมแล้วเออ เก่งเก่งเก่งครับ
มานั่นน่ะน่ะ
เบิ้งแหนั่นกันนะครับลากยังไปครับพี่น้องนำไปเบิ้งกันนะได้ปลาอะไร
เออเนี่ยเขามานั่นน่ะ
เป็นตุ่มเลยเป็นปุ่มเลยครับ โอ้ โอ้ขากอยู่ของเราครับ รอบวันหนึ่งก็ได้ปลาข้าวมาแล้วเลยนะครับรอบนี้เขาไปอีก นะครับ เอาครับดูสะดุ้งครับสะดุ้งปังนั่นครับโอ้หันหลังมาอีกแล้วเป็นปลาอะไร เป็นตองกายพี่น้องนะครับโอ้ย เขาพอดีว่างั้นเลยครับทำให้หันหลังไม้กองจ้อย นะฮะ อ้าวสะดุ้งว่างนี่เป็นอะไรคือมีที่นี่แท้ <laughs> อ่ารุ่นไปน้ำกันนะครับบรรยากาศทางบ้านหวายนะพี่น้องวันนี้นะครับทางเสลภูมิร้อยเอ็ดครับพี่น้องนะฮะ สายธรรมชาติปลาธรรมชาติวันนี้นะครับ เอาครับแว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 บครับพี่น้อง เห็นตะหลังอีกแล้วพี่น้องอุ้ย อะไรเอ่ย โอ้บ่ได้ช็อตงามๆพี่น้องได้ตะหลังเพิ่นนี่ท้ายแต่ทั้งหลังเพิ่น <laughs> อ่าเดี๋ยวครับเป็นปลาชนิดใดเนาะเนาะยังไม่เห็นตัวเห็นตนพี่น้องนะครับ อ้าวมันบังกันจ้อยนะครับ เสียงเส้นแหว่าเป็นข้าวพี่น้องว่ากันครับ อ่าสิเห็นโตคนว่าบุนะครับข้าวก็ได้ นะครับ นะพี่น้องเส้นแหกันนี่ยืนกันอยู่พอดีครับพี่น้อง นะครับ เอาเห็นบ่น้อได้เห็นบ่น้อนี่น้อ อ่าว่าได้เห็นโตจ้อยหรอกพี่น้องเอ้ย นะครับ เอาละครับ เป็นจังไดเนาะบัดนี้โอ้ เอาแล้วอยู่บ่ อยู่บ่ โอ้ยหูโซเลยพี่น้อง โอ้ย เรียบร้อยครับ สะบัดบาดเดียว เอา ตายตายตาย โอ้ยเอาสวนทำไมแห่เท่านั้นน่ะยาวทำไม นะครับโอ้บ่ได้ซ้ำพี่น้อง โอ้ดินแห้งเลยว่าขาดคอรอนะครับสะดุ้ง <laughs> โอ้น่าเสียดายนะ นะ โอ้ ท่านนี่แบกหยังขึ้นมาเนาะนี่เนาะ เบิ่งพี่น้องครับโอ้ปลาตองกายตัวนี้มี อ่า คนครับแบกทะเลทะเลมาแล้วนะครับขึ้นตัวนี้มาปุ๊บนะครับ โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้มี ใส่งามใส่งามพี่น้องนะครับ ไหนล่ะคุณพ่อเป็นไงคุณพ่อทั้งนี้ โอ้ยตากับหลานนี่เป็นไงเนาะ <laughs> สู้หลานได้เอาพวกนะครับนี่เอาบักหลานน้อยก็รักกันมาแล้วเป็นไงพวก นะครับ โอ้ฝุ่นครับท่านเสือเขียวๆฝุ่นครับโอ้ได้ปลาตองกาย โอ้งัดลงถังแล้ว โอ้ตัวบักไงเลย นะครับ พี่น้องเสียนแหงยังสู่ต่อพี่น้องยังบ่ขึ้นจักคนเลยนะครับ <laughs> อ่าย่ายมองหามองเวลามองได้ปลาไปสิไปหา เขาเกี้ยเขาฟังไปเรื่อยแล้วพี่น้องนะครับ โอ้ไปเรียบร้อยลงกระทั่งแล้ว เอาแล้วครับเอาแล้วครับคนเดิมคนเดิมครับพูดนะครับ โอ้รอบนี้ก็บ่ธรรมดา รอบก้อนท่านั่งก็นักก็นี่พี่น้องรอบนี้ขึ้นดีกว่าหน่อย อ่าโธ่ เขาเป็นปุ่มเป็นงวนเลยครับ <laughs> เออ ปวดเหลียปวดเหลียครับ เขาคักเขาเนี่ยเลยนะครับ <laughs> ขาวจานพานนะพี่น้องนะครับ กุ้มปลาสอยนะครับเขาเฮีย นี่ครับท่านเสือสีสมนะครับว่าหัน ปลายังถึงเนาะ วาบวาบเลยว่าหันพี่น้อง โอ้เป็นปลาตองกลายพี่น้องเอ้ยนะครับ อ้าวกำลังจะพากันเอาแหขึ้นแล้วแม่ <laughs> อะไรครับปลาตองกลายไง นะครับ โอ้ก็ได้รุ่นในเฮ่ครับวันนี้นะครับถึงว่าจะเป็นหมายธรรมชาติก็ได้ม่วนในห้าในเฮ่นะครับ สุดยอดคือกันแหละครับมี ปลาข้าวใหญ่ๆเห็นอยู่พี่น้องวันนี้มันม่วนเลยบอกหกโล หาหกโลมีครับ อ่า มีตองกงตองกายให้เล่นนะครับ มาเบิ่งผลงานครับพี่น้องวันนี้ครับ นี่ของคุณพ่อนี่ ผมว่ามันเราได้ปลาสะโดอยู่สองตัวหลักกันผมเบิ่งว่าผิดนะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
คุณนะครับสะโดไงโอ้
กระโดดตัวละสองโลสามโลสองโล
สองสองสามโลแล้วว่ะเนาะ
โลน้อย
นี่ก็
ปลาโดน้อยปลาโดน้อย
นี่ผมกับมันใหญ่เติบแล้วพี่น้อง <laughs> อ่า
ว่ามันลูกแม่เดียวกัน
โอ้ดูครับดูครับ วันนี้ก็ที่มีให้เห็นกับมีชะโดแล้วครับมีตองกายมีข้าวนะครับ
มีข้าว
อ่าปลาข้าวกับหลายคนได้อยู่
ข้าวข้าวก็รุ่นนะคุบีได้รุ่นที่หาโล
ใช่ครับ อ่า อันนี้ของคุณพ่อวินกันมาแล้วนะครับ นี่
โอ้ยวานเล่นๆซื้อๆวานรุ่นหมูพร้อม
อ่าไปเฮ็ดเล่นพ่อได้มวนเนาะพ่อเนาะ
พอได้มวน
นะครับอ่า แก้วแก้ว ทำนี่กับแก้วแล้วนะครับ
ไหลไปยังเป็นตะยานอยู่ อ่ะสั่งดูอ่ะ
โอ้ ง่วงงามคูพี่น้องเอ้ยนะครับ ตัวไหนนี่เอาใส่ละเข็มไปทางไหนเข็มกิโลไปทางไหน <laughs> เออ
เตรียมอยู่ทางนั้น
นั่นจะเอาบ่นั่น
เอาเบิ้งครับวัชโดบนนี้ใส่ใหญ่ๆงามๆจักกิโลพี่น้องเบิ้งครับ
ใช่ไงมาพาตัวนี้
โอ้เกือบพันสี่บ่
สามโล
สามโลประมาณสามโลครับพี่น้องครับ
เออบาทนี่
โดยประมาณนะครับ
สองตัว
โอ้ตัวนี้ก็สูสีกันตัวนี้ใหญ่กว่านิดนึงครับ
เออ
ตัวนี้เกือบสามโลครึ่ง
ได้เจ็ดโล
โอ้
สองตัว
สองตัวกับ สามโลกว่าๆครับเกือบเจ็ดโลสองตัวนี่
เจ็ดโลเหรอครับ
โอ้หมานหมานหมานเลยนะครับ
ตัวละเจ็ดโลแปดโล บัวตัวละสามโลสามโล
<laughs>
เจ้าคือบ่ขึ้นมาอยู่ในหนอง
โอ้คักคักพี่น้อง
ตัวเดียว
เอาครับเบิ่งผลงานท่านนี้ครับแวบแวบว่ามีปลาขาวเด้ ตอนท้ายฟังอันนั้นนั่นนั่น อะไรมั่งล่ะนี่ว่ามันจะมีสะโดน้ำบ่โอ้มีสะโดด้วยวะนี่ โอ้ โอ้ข้าวข้าวพี่น้องข้าว <laughs> เห็นว่ากันว่ามันโดมันตัวนี้โอ้โห โอ้โหโอ้คือหาวแต่ อ้าตัว โอ้ใหญ่ตัวนี้ครับ โอ้ ได้ลูกตัวหนึ่งวะครับ <laughs> ได้ลูกมาตัวหนึ่งแล้วตัวนี้ใหญ่แท้พี่น้องใหญ่อีหลีนี่ครับอ้าตัวหมานหมานแล้วหมานอีหลีนะครับ อ่าได้สองลายสองสองรายสองราย อ่ะ นี่เบิ้งตัวนี้ครับสวยงามเลย อ่า กลุ่มโซ่มันกันนะจะงาม นั่นละเท่เลยนะครับสุดยอด สุดยอดครับสุดยอด แก้วอีหลีตัวนี้งามงามงามครับ ตัวนี้ต้อง เนี่ยลองสั่งไทยสอบมั้งครับสีอะไร นะครับ ใหญ่อยู่นะครับเนาะ ตัวนี้คักของเพิ่นอยู่ โอ้ตอนมันติดติดแหแล้วมันเต้นตรงเลยดิ เนาะ เอาเฮาเบิ่งก่อนสิเท่าไหร่ครับ โอ้ หาโลพี่น้องเอ้ยนะครับ โอ้ยมันสิไปหกคนสิเกือบหกกับหาโลเปียด อ้าถั่ว หาโลเปียดพี่น้องตัวนี้ครับ โอ้เราหมานเราหมานพี่น้อง สุดยอดเลย นะครับ มาดูอีกหนึ่งท่านพี่น้องโอ้โห โอ้ท่านนี้ก็บ่คอยพี่น้องเอ้ย มาดูสินะครับเป็นจังใด เอ้ย อันนี้ก็พี่ข้าวบ่ครับเป็นบ่เนี่ย
ครับผม
ได้ข้าวมาอีกแล้วนะครับได้ข้าวได้ชะโด นะครับโอ้มันนี้ปลาข้าวหลายตัวพี่น้องนะครับเนี่ยแซมงามเลยสามสี่ห้าโลนะครับชะโดก็บ่ธรรมดานะครับสามโลกว่าสี่โลนะครับมันนี้ นะครับ ท่านนี้ก็บ่บ่บ่คอยได้นี่หลายเติบพี่น้องนะครับ ครับคอยเบิ้งเบิ้งอ่าข้าวตัวนี้ครับสีน้ำหนักหลายปานใดนะครับ โอ้มันนี้เพิ่นหมานได้พี่น้องนะครับผู้ใดก็ได้ ปลาธรรมชาติมีแต่แบบงามๆเลยนะครับได้ม่วนได้ได้ได้เฮกันคักอยู่เติบอยู่นะครับ เออบางบาทก็ไทยบ่ได้ดอกครับมันอยู่ไกลกัน <laughs> เอ้ยสะโดมีแต่บอกยังไงตามแหแต่ละบาทฟงดงแหละครับ อ่าเบิ่งข่าวตัวนี้ละกันครับสิจักโลนะครับตอนนี้ก็มีผู้ซื้อหนาบ่นะครับตอนนี้นะครับขึ้นมาก็ได้ขายเลยแหละครับ โอ้ยอาปากขาวามาแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าลองชั่งดูสิเท่าไหร่ตัวนี้
ยกกิโลมาครับที่ไข่กิโลนะ ที่ไข่กิโลนั่นนะครับ
สูสีกับตัวว่างหันอยู่ดอก
พ่อแพทย์ดี อันตรงใต้หนูว่าตรงใต้กระสอบ ใต้กระสอบ ฮัลโหล
มันมันมัดจ้องกันกับอะไรเนาะ
เออมา จ้องกันบ่ จักโลหาโลติ หาโล หาโล หาโล
ตกอยู่ดอกครับ เอาสูสีอ่ะ ประมาณหาโลหาโลสองเนี่ยนะครับประมาณนี้
ให้คิดเล่าหาโลโลดให้เราโลด
เออ
ให้เราอุตส่าห์ซื้อน้ำ น้องยายเตี้ยเนาะ ผู้ใดแล้วมาสู้ อ้าวถ่ายรูปน้ำแน่จ้ะ บ่เคยเห็น
ตัวแรกกันหาโลแปดแน่นอนบ่ ตัวตัวแรกนี่หาโลแปดครับตัวนี้มาหาโลสองครับพี่น้องครับโอ้ใส่ไหม คักเลย
กัดแล้ว
อุ้มอุ้มก็ได้อุ้มได้ปะ เอออุ้มอุ้มไล่ยาวจังงาม หาหมองตกไม่ดีเออนี่แหละครับสุดยอดเลยครับ สุดยอดสุดยอดครับพี่น้องโอ้หมานหมานหมาน เอาไปดูผลงานอีกหนึ่งท่านพี่น้อง โอ้มาอีกแล้วสะโดใหญ่พี่น้อง
เดือดโดยไง
นี่แหละครับแม่บ้านเรียกร้องมากขอใหญ่ๆวาสันวานะครับมักชะโดวาสันวาครับตองกายแล้วก็ได้ครับตองกายก็ได้นะครับ
ครับผม
แล้วมันออกแล้วจับใกล้น้ำโพด มันตายแล้ว
ตายแล้ว
โอ้ เบิ้งครับเบิ้งครับ
คือเปียคือ
สิอุ้มโซ่ให้เบิ้งพี่น้องเบิ้งสะโดใหญ่พี่น้องปาดโต อาหยะเลยพี่น้อง
ไอ้ย
ลูกละลูกละลูกละแป๊บนึงลูกละเออ
ให้ลูกให้พ่อ
นี่ครับ ไงอีหลีครับไปบ้านก็อยู่ถึงใจเยอะเนาะ <laughs> พระตองกายก็ได้ได้พี่น้องเมื่อหน่อยได้พุ่นนะ พุ่นนะครับพระตองกายก็ใส่โลกัวนะครับ อ่าสุดยอดมันมันครับผม อีกหนึ่งท่านขึ้นมาอีกแล้วนะครับนี่แหละครับหมายธรรมชาติพี่น้อง โอ้ได้พี่ข้าวแล้วพี่ตัวนี้ก็ได้ เออพุ่นครับ โอ้หมานอยู่หมานอยู่พี่น้องนะครับ <laughs> เอ่อนักประทั่งประสอยประกุ้มพี่น้องหมดนี้นะครับหมายธรรมชาติ เอาละครับผมสำหรับบรรยากาศวันนี้นะครับทางบ้านหวายนะครับ ตำบลโพเงินอำเภอเสลภูมิของจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง เส้นแหยังว่าขึ้นพี่น้องยังสู่กันต่อครับสิบ่ายโมงแล้วตอนนี้นะครับต้องยองกันอีกพี่น้องบ่ยอมเลย นะครับเพราะว่าปลายังมีครับปลาข้าวยังมีให้ให้เล่นอยู่นะครับข้างล่างยังมีอยู่นะครับชะโดยังมีครับพี่น้องครับนะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับช่อง YouTube นะครับอาทิตย์เสกสเตชันครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ